เสียนะครับ เอาแมน200
โรโบคอปจอม โรโบคอป เอ้า ตู้แอร์ก็มาอยู่หั่น ตู้แอร์อยู่หั่น โอ้ แรงๆ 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 นะแม่ ไม่ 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 ได้อยู่ มีผู้มันห้องอยู่
โอ้ ไม่แล้วหรอก มาเลย
เอาโหดดู เย็นพอดีแหละ สวัสดีชื่อผม ตรงนี้มันจะเป็นหน้าผาแล้ว มันจะเป็นอ่อนๆ แล้วมันแข็งไหม รุ่นใดนี่ แอร์ ทูแอร์ สูตรใดนี่ โอ้ โอ้ คือเฮ็ดอย่างเฮ็ดอย่างเฮ็ดไปวะเนาะ คนเฮ็ดห่านไว้อย่างดีพุ่นเด้อ เฮ็ดห่านไว้อย่างดีพุ่นเนาะ โอ้ เอา มันได้อยู่เด้อล่ะ เป้ามันแพงมานามันคือนั่น
น้ำคิวด้วยนะ